ตอนนี้บรรยากาศนะครับที่วัด
หลวงตาเดินซ้ายมือ
สักวันนะฮะ
นะครับหลวงตาเดินซ้ายมือนะครับ
คณะจิตศรัทธานะครับ ก็มาเตรียมถวายนะครับ
ไม่เป็นไรครับย้ายเข้ามาทางซ้ายมือก็ได้นะครับย้ายค่อยๆย้ายค่อยๆ ไม่เป็นไรครับ
ในตรงนี้นะครับ
มันก็นะครับผิดพลาดกันได้แต่ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้ศรัทธาก็ย้ายนะครับไปอยู่ด้านขวานะครับ
เรา
หรือทางด้านซ้ายของ
ค่อยๆขยับขยายค่อยๆนั่นไปก็ได้ครับ
พระหลวงตาบุญชื่นนะครับ ตอนนี้นะ แถวเดียวนะแถวเดียว ตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับ บรรยากาศด้านในวัด
มันแคบไปนะครับมันยืดออกไปได้ไหมครับยืดออกไปได้ไหม
สักวันเลยนะครับ
พี่ ทุกคนนะครับยืดออกไปได้ไหม
นี่หลวงตามาแล้วนะครับพระหลวงตามาแล้วนะครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับท่านนั่งแล้วนั่งเลยตรงนี้ทางขึ้นนะครับตรงนี้ทางขึ้นจะนั่งไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นทางขึ้นหลวงตาจะต้องเดินขึ้นศาลาทางนี้นะครับเพราะฉะนั้น
บรรยากาศด้านหน้านะครับ
ทุกคนจะต้อง นั่ง ให้ยืดออกไปนะครับยืดออกไปก็ได้นะครับยืดไปโค้งๆมาหน่อยนึงก็ได้ นะครับไม่ต้องหักเข้ามา
ศรัทธานำน้ำมาถวายนะครับ เต็มเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
ยืดออกไปหน่อยก็ได้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ไม่ถ้าสองชั้นมันจะเข้าหาหลวงตาไม่ได้นะครับท่านต้องอยู่เป็นแถวเดียวนะครับต้องดูด้วยนะครับว่าแถวเดียวตั้งกันยังไง
นี่ครับ มาแล้วนะครับพระหลวงตามาแล้วนะครับ
นะครับถ้าท่าน มันโค้งแคบแต่ท่านก็ยืดออกไปดีครับ
บรรยากาศในวัดนะครับตอนนี้
ยืดออกไปหน่อยนึงก็ได้
ศรัทธามาเยอะมากเลยครับ
นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นสองชั้นนะครับหน้าบันไดเนี่ยหลวงตาจะขึ้นยังไงแล้วก็ท่านจะเข้าหาหลวงตายังไง นะครับ
ตอนนี้ศรัทธาแน่นมากเลยนะครับ
ท่านต้องดูด้วย ผมบอกแล้วไม่มีใครจับไม่มีต้องตัวท่านต้องจับตัวเองนะครับไม่มีใครไปดูแล นะครับ
ตรงนี้นะครับ
เอาเร็วๆเข้าหลวงตาอยู่ประตูหน้าวัดนี่แล้ว นะครับ
มาแล้วนะครับ
ท่านจะทำอะไรก็ทำ
หลวงตามาแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ
ประเคนรอครับประเคนรอครับ
ทั้งช่างภาพก็ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ
งดปัจจัยนะครับปัจจัยห้ามนำมาถวายนะครับ ปัจจัยห้ามนำมาถวายนะครับ เก็บกระเป๋าไว้ข้างหลังนะครับกระเป๋านะครับ เก็บกระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋าไว้ข้างหลังครับ
เนี่ยไว้ด้านหลังนะครับ กระเป๋าพลิกไว้ด้านหลังนะครับกุญแจรถครับกุญแจรถ
เอาละครับ ครับอันนี้ยกของ
อยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่
เดินขึ้นตรงศาลาแล้วนะคะ ศาลาแห่งบุญนะคะ
เดี๋ยวมาร่วมทำเกียรติ
เคนรอเลยครับเคนรอเลยครับ ยกของประเคนรอเลยครับจับประเคนรอครับ เคนรอครับเคนรอครับ
กู้ภัยช่วยกันเดี๋ยว6 โมง ให้รอ6 โมง บรรยากาศสดๆนะครับ ผมคงต้องหยุดไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้นะฮะนี่คือความโกลาหลวุ่นวายของ ชาวพุทธนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นความโกลาหลวุ่นวายที่ ยิ้มอยู่นะครับ ไม่มีใครโกรธเคืองใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครโมโหใครนะครับถูกไหมครับ วันนี้สายบุญมาเยอะจริงๆนะครับ
6 โมงครับ6 โมง 6 โมงจะเปิดให้เข้านะครับ
ชื่นใจกับชาวเชียงรายนะครับ
ครับกระดูก เคนรอเลยครับ ห้ามแตะหลวงตานะครับห้ามแตะหลวงตานะครับ
แล้วขณะนี้เนี่ยหลวงตา บุญชื่นกำลังจะเดินลงขึ้น บนศาลาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเนื่องจากว่าต้องให้หลวงตาเนี่ยทำกิจของสงฆ์
เอาละครับใครที่
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด
เอาละครับใครที่เสร็จแล้วนะครับขยับออกไปนะครับขยับออกไปนะครับ
โอเคนะ
หาที่พักรอนะครับหาที่พักรอนะครับ
นี่เราอยู่สภาพบรรยากาศที่วัดสักวันนะครับ
8 นาฬิกานะครับ
สภาแน่นมากเลยนะฮะ6 โมงจะเปิดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับใครที่เคาะเรียบร้อยแล้วนะครับถวายเรียบร้อยแล้วหาที่พักอาศัยก่อนนะครับ
พักอาศัยนะฮะ
ช่วงนี้จะให้หลวงตาพักก่อนนะครับ
นี่คือบรรยากาศวัดนะฮะที่ วัดสักวันนะครับในอำเภอเมืองเชียงรายนะครับใครที่อยากมาทำบุญก็แวะมาทำบุญได้นะครับ นะมากราบไหว้หลวงตา บุญชื่นนะครับที่ตรงนี้นะครับ นี่คือบริเวณวัดนะครับ นะ ก็คงเป็นวิหารตรงนี้แหละนะครับที่เราจะได้ มากราบ ไหว้แล้วก็ ฟัง พระได้ ให้พรนะครับ โอเควันนี้คนหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ